ดวงความรักชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ ปักแรกเดือนธันวานะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยนะ อันดับแรกเป็นการเปิดพลังงานไพ่ของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ นับแบบไทยดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ไพ่ที่ได้3ใบในฝั่งของชาวธาตุน้ำนะคะ จะได้ 9 เอ๊ะ no 10 ไม้เท้า 4 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ 6 ถ้วยอะ เดี๋ยวจะอ่านให้ดู เอ้ย อ่านให้ฟัง ว่าหมายถึงอะไรนะคะ ไพ่ 10 ไม้เท้าเนี่ย ให้ฟีลเหมือน ชาวธาตุน้ำมีความหนักอกหนักใจนะคะ มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ บางคนอาจจะเป็นคนที่แบกรับภาระครอบครัวอะไรก็ได้ ค่าใช้จ่ายนะคะ ทำเพื่อความมั่นคงอะไรเงี้ย อยากให้คนที่เรารักอะมีความสุข อยากแบบของขวัญรางวัล คือเรายอมทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย หรือแบกรับปัญหาเอาไว้คนเดียวเพื่อที่จะแบบให้ครอบครัวหรือคนที่เรารักอะเปรียบเสมือนครอบครัวเนี่ย เขาแฮปปี้ เขาไม่ได้แบบลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าคนโสดเนี่ย ถ้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ว่า มันอาจจะมี หลายเรื่องที่อยู่ในใจเนาะ แต่ว่า คุณเลือกที่จะเก็บมันไว้คนเดียว ไม่อยากจะแชร์ ไม่อยากจะ คือมันไม่ใช่อยากจะแชร์ คุณอาจจะรู้สึกว่าการให้ความสุขกับคนอื่น มันน่าจะดีกว่าการที่เขามารับรู้ ในด้านที่เป็นทุกข์ของเราอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องการที่จะ ให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง มันไม่ได้แบบขึ้นๆลงๆ ไม่ได้ต้องการคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขอะ คืออยากให้ คนที่เรารักมีความสุขแม้ว่าเราจะรู้สึกเหนื่อยหรือแบบว่าต้องเก็บอะไรไว้คนเดียวก็ตามนะ อันนี้คือ พลังงานของชาวธาตุน้ำอะนะคะ คือทำอะไรก็ได้นะ แบกรับอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้ครอบครัวหรือความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่นะคะ ทีนี้ในฝั่งของคู่รักคนรักของคุณนะ เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ เมื่อกี้แหงนสคอแทบหักเลย มาดูกันเนาะ The Emperor นะคะ ใบแรก Knight of Pentacles Three of Swords นะ ในฝั่งของเขาเนี่ย เอาจริงๆ เหมือนอาจจะดูใจเย็นนะคะ อาจจะไม่ได้ take action อะไรเยอะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ หรือไม่ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่การงาน ที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักครอบครัวมันเหมือน คือคนเรามันมีภาระแตกต่างกัน ตัวคุณเองอาจจะทำเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรัก แต่ว่าตัวคู่ของคุณเนี่ย เขามีหน้าที่ที่เกี่ยวไปกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันมันก็เลยทำให้เขาแบบไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดคือเขามีแผนนะคะมีแผน แต่ว่าแผนของเขามันเป็นแผนระยะไกลหรือว่าเป็นแนวกว้างเป็นอะไรที่มันไม่สามารถที่จะแบบ ลงรายละเอียดได้เนาะแล้ว มี3ดาบขึ้นมาด้วย เขาเองก็มีความผิดหวังนะมีความผิดหวังเสียใจอาจจะผิดหวังที่ตัวเขาเองไม่สามารถที่จะ support คุณได้ไม่ support ความรู้สึกไม่ support คุณในเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ เออแต่เขาก็ยังคงแบบเป็นคนที่มีความมั่นคงอะค่ะคือเขาไม่ใช่อะไรที่แบบว่า กลับไปกลับมาหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ เหมือนเขา มีแผนอยู่ในใจมีสิ่งที่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรอะ ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะแบบ รู้แหละว่าในฝั่งของธาตุน้ำเนี่ย แบกอะไรไว้แต่เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลง ให้คุณเห็นในทันทีอะเพราะว่าเขามีแบบ แผนใหญ่ที่เขาตั้งใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะขอดูแนวโน้มแล้วกันเนาะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะในดวง นี้นะปักแรกนี้เดือนธันวาจะเป็นอย่างไรกว่าจะนั่นก็เลยมาถึงวันที่2แล้วเนาะไม่ค่อยมีเวลา โอเค10ถ้วย7ดาบนะคะ Strength เด็กถือถ้วยนะคะคือไพ่10ถ้วยขึ้นมาเนี่ยตอนแรกก็รู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยฉ่ำนะรู้สึกดีแต่ทีนี้มันมี7ดาบมา7ดาบเนี่ย ถ้าแบบร้ายแบบกลางๆนะข้อเสียของมันก็คือการที่ ไม่พูดความจริง ไม่เปิดเผย มีความลับทำอะไรลับหลังหรือทำอะไรโดยที่ไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่บอกให้รู้แล้วสิ่งที่ทำอะมันไม่ค่อยที่จะถูก ต้องสักเท่าไรนะอันนี้แบบกลางๆ ส่วนถ้าแบบร้ายเลยก็จะแบบว่า ทำไม่ดีทำผิดต่อคนที่รักอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันด้วยความที่พลังงานไพ่มัน เราไม่อยากจะไปตีความให้มันเชิงลบแล้วฟังแล้วมันดูหดหู่อะนะคือไพ่10ถ้วยขึ้นมาเรื่องของความรู้สึกอะมันยังคงมีความรักความผูกพันให้กันและกันนะคะแต่ว่าปัญหาก็คือ ช่วงนี้คุณอาจจะ พูดคุยแล้วไม่เข้าใจกัน พูดกันคนละภาษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็เลยมีเหตุก็ได้นะที่ทำให้แบบ มันอาจจะไม่ใช่การโกหกกันน่ะ แต่มันเป็นการไป เขาอาจจะไปฝึกเรียนภาษาหรือว่าไปฝึก สมมุตินะ อันนี้สมมุติว่าคู่รักของคุณเนี่ย มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรือไม่เข้าใจกันว่าทำไมเขาคิดแบบนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ คุณก็เลย อะ ไม่เป็นไร ฉันอาจจะอยากไปเข้าคอร์สเรียนเพื่อที่จะ ให้เข้าใจว่าพฤติกรรมนี้หมายถึงอะไร อะไรเงี้ย คือทำไปเพราะว่าอยากจะ ให้มันดีขึ้น ให้มันเข้าใจกันมากขึ้น อารมณ์นั้นก็ได้นะ ไพ่7ดาบนะ ก็คือคงจะไม่ได้ตีความให้มันแบบร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันก็ยังมีแบบไพ่หนึ่ง เอ๊ย ไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็ มันเหมือนการเปิดใจที่จะ รับฟังเข้าใจไม่ว่าเขาจะ มีปัญหาอะไรก็ตาม คือบางคนเนี่ย มันอาจจะมีบุคลิกประจำตัวที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่ามัน toxic นึกออกไหม เมื่อเราเปิดใจที่จะรับฟังเขา เราอาจจะไปเรียนอะไรมาที่แบบว่าเพื่อที่จะเข้าใจความสัมพันธ์นี้ มันเหมือน เป็นการ สตาร์ตอะ สตาร์ตเริ่มต้นการเข้าใจ ไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ เขาจะน่ารักหรือไม่ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่น่ารักนะ เดี๋ยวขอไพ่แนะนำนะ พูดอาจจะดูเหมือนไม่เข้าใจนะ พูดอาจจะดูวกไปวนมานะคะ แต่ว่าถ้ามันไปตรงกับใครอะ คุณก็จะอ๋อนะ คือบางทีชีวิตคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ไพ่แนะนำก็คือ <coughs> ให้ดำเนินชีวิตต่อไป อะไรที่ทำอยู่แล้วก็ทำต่อไป เดี๋ยวมันจะสำเร็จเองนะคะ มันจะถึงจุดที่ว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่ก็ตาม แล้วทีนี้ไพ่9ถ้วยมา ถ้าคนโสดเนี่ย ถ้ายังไม่ลงหลักปักใจกับใคร ก็มีโอกาสที่จะมีเข้ามาให้เลือกได้อีกนะคะ เรื่อยๆเลย ไม่มีอะไรร้ายแรงอะนะ บางทีบางครั้ง เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยากรู้ทุกอย่าง บางอย่างก็ปล่อยให้มันเป็นความลับบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเขาไม่สะดวกใจที่เขาจะพูดว่าเขาไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย ทำไมสวยขึ้น ทำไมหล่อขึ้น ทำไมดู อาจจะไปลงนะหน้าทองมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบดูมีเสน่ห์ดึงดูดใจอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นก็ได้นะ คนเราก็ มันสามารถตีความได้หลายอย่างนะคะ อันนี้ของชาวธาตุน้ำเนาะ อะ ก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆ เพราะว่า ต่อให้ระหว่างทางมันจะขรุขระบ้างนะ ชาวธาตุน้ำ แต่ว่าปลายทางอะ มัน happy มันราบรื่น มัน happy ending นะคะ ก็ขอให้เป็นปักแรกที่นะ ที่สดใสนะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปนะ โอเค